สามีอยากได้อะไรแค่บอกสองคนนี้จะเนรมิตให้
ผู้ชายห้ามมาจ่ายอะไรให้เราเลย มันดูไม่มีศักดิ์ศรี
มุมนิ่งมาก
ฉันต้องสอนคาริสาใหม่ละ
ใช่
สร้อยชาแนลเหมือนกันสามีใส่นึกว่าแบบโอ้โห
ใช่หลวงพี่เว
หลวงพ่อชาแนลหลวงพ่อชาแนล
สร้อยชาแนลมันเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตณวันนี้ Hermes ขายได้เจ็ดแสนนี้
เรื่องจริง
ไม่ห่วงคอลเลกชัน
ได้หมด
เรื่องจริง
เรื่องให้เพื่อนเสียเงินกับทุกคน
ใช่เพื่อนอยากจะได้อะไรเพื่อนบอก
คำนี้นะ ติดตัวมาตลอดจำเป็นต้องช้าไหม สุดท้ายมันไม่จำเป็นโอ้ยฉันจะต้องได้ทำงานในสิ่งที่ฉันรัก สิ่งที่ฉันฝัน โลกแบบนั้นนะมันอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่เราจงมีความสุขกับโอกาสและ moment ที่เราได้รับตรงนั้นมากกว่า
ตัว
เนี่ยบ้านหนูโดนบิวง่ายอ่ะ
เอออ่ะ
เอ้า
<laughs> นี่แหละ
ดูโดนบิวเนี่ยลูกแม่
อ่ะเอออ่ะลูกแม่ ลูกแม่
โดนบิวง่ายพี่นะ
เห็นไหม
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก่อนที่จะเข้าช่วง The Time Machine ก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญ อันทรงเกียรติของเรานะคะ วันนี้คาริสามีของดีมาบอกต่อมานำเสนอกันค่ะ นี่เลยค่ะ Hairless Tonic ค่ะ Hairless ครีมนวด และนี่เลยค่ะ Hairless Serum นะคะ เป็นช่วงของดีบอกต่อ เป็นช่วงของดีอยากจะแนะนำกับทุกคนขออนุญาตขายของนิดนึงนะคะ ครีมนวดเป็นสิ่งที่คาริสาใช้ประจำอยู่แล้วค่ะ ใครอยากจะมีผมที่แข็งแรง ผมนุ่มหวีง่ายนะคะ ผมพันกันคือหมดปัญหาไปเลยค่ะ ถ้าคุณใช้ครีมนวดจาก Hairless นะคะ และต่อไปค่ะเซรั่มนะคะ ใครที่หัวล้านนะคะ หรือว่าผมบางนะคะ หยอดไปเลยค่ะ ทุกเช้าทุกเย็นก่อนนอนนะคะ ก็ผมก็จะดกแล้วก็ผมก็จะหนาขึ้นเลยค่ะ และนี่ค่ะ ถ้าสมมติว่าผมใครนะคะร่วงง่ายมากๆ ผมขาดง่ายนะคะบำรุงต่อด้วยนี่ค่ะ Hairless Tonic บอกเลยนะคะ ว่าหลังจากดูคลิปนี้ซื้อกันได้เลยทุกช่องทาง Shopee Lazada แล้วก็ทาง Eve and Boy ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ คุณจะมีผมที่หนาดก แล้วก็สางง่ายแบบคาริสาค่ะ วันนี้ขอไปคุยกับแขกรับเชิญก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีพี่ฮันน่าพี่นานานะคะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
YouTube Time Machine ของลูกสาวนะคะ
ค่ะ
ดีใจมากวันนี้
ทำมาหากินไหมแม่
เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้านเรา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ ที่มีลูกสาวตั้งใจทำงาน
เอ่อ fit check วันนี้นะคะกางเกงจาก
ค่ะ
พี่เจ๊ก
พี่ฮันน่านะคะ เสื้อ bling นะคะ
เสื้อค่ะ
จากพี่นานานะคะ
อ่า
แบรนด์ชื่อว่าอะไรคะ
เออ
จริง ๆ มันมาจากตัวย่อนะคะคำว่า because life is not guarantee
เออแต่เราก็เรียกเร็วๆแบบ bling
อืม บลิง
bling
เอ
นี้นะคะมาสัมภาษณ์แม่ๆก็คือเนี่ยก็คือสระผมนวดผมผมหนูก็คือแบบเนี้ยไม่ติดมือเลยแม่ด้วยแฮนรี่เรียบร้อยแล้วอะ
อ ใช่ไหมคะ อ๋อ
อือหือ
ลูกที่ดีก่อนจะเอาเขามาสัมภาษณ์ต้องไงขายขอ
เห็นไหมล่ะ ขายของ
ง
เออ อวยยศให้แม่แม่
อวยยศให้แม่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอยู่ให้เป็น
เอ อ
อยากผมสวยก็ต้องแฮร์ริสอืม
เนาะ แฮร์ริสมีเสื้อผ้าใส่ก็นึกถึง
ค่ะ
บลิง
ลิงอยากตัดผมก็ไป
ใช่ค่ะ
Never Say
ใช
ใช่
Cut
่โอ้มาก
ค่ะครบครบ
แล้วช่วงนี้หน้าหนาวมีอะไรอีกคะแม่ไปที่ไหน
อุ้ยตายแล้ว
หน้าหนาวไปไหนคะ
<laughs>
นี่คือลูกกตัญญูของจริง
ใช่
ก็คือว่าหน้าหนาวนี้ใครยังไม่รู้จะไปไหน จะไม่รู้จะไปเที่ยวไหนใดๆหาคอนเสิร์ตดีๆ festival ดีๆ
ค่ะ
เขามี festival น้องใหม่
อืม
น้องใหม่ของ
อืม
ปีนี้ปีแรกด้ว
วงการ ปีนี้ปีแรก
ย
ค่ะ
ช่างตื่นเต้นเหลือ
อ่า
ที่ไหนอะค
เกิน
ที่ไหนคะ
ะ
สวนผึ้งราชบุรีอยู่ห้อมล้อมด้วยภูเขา
ค่ะ
สามร้อยหกสิบองศาซึ่งก็ได้ไปมาแล้ว
ค่ะเออ ไปมาแล้ว
ใช่ บรรยากาศดี อากาศดี ยิ่งไปตอนหน้าหนาวคือฟินมาก
จริง
ชื่อคือรายการลูกเนี่ยชื่อว่า The Time Machine ใช่ไหมคือย้อนไปหาคนสำคัญในชีวิตต่างๆ
อือฮึ
แล้วก็เอาเรื่องราวมาพูดลูกก็มานั่งคิดว่าเออครั้งแรกที่ลูกเจอแม่สองคนน่ะคือตอนไหน
อือฮึ
แล้วก็มาจำได้ว่าเออครั้งแรกคือตอนที่เป็นวันเกิดของจำไม่ได้ว่าลูก้าหรือไลลาแล้วหนูก็จะ
เออ
เออ
ถูกปลูกฝังว่าแบบพี่ฮันน่ากับพี่นานานี่คือภรรยาตัวอย่างคือเพื่อนตัวอย่างสามีอยากได้อะไรแค่บอกสองคนนี้จะเนรมิตให้หนูก็จะแบบถูกปลูกฝังกับข้อมูลนี้ก็เลยแบบมองแล้วก็แบบอุ๊ยแม่สองคนนี้เป็นไอดอลของเราเขาเก่งจังเลย
อืม ได้รับข้อมูลนั้นไปแล้ว
ข้อมูลนั้นมาแล้วแล้วมันก็เลยฝังชิปไปแล้วว่าเออเราอยากจะแบบเข้าไปรู้จักคนนี้
ใช่ทำความ
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราอยู่กับคนที่เขาเก่งเนี่ยมันก็จะพาทิศทางชีวิตไป
อืม
อืม
แบบดีๆอะไรเงี้ยก็พยายามจะแทรกซึมแล้วก็ตีสนิทจนได้สนิทจริงๆเอ
อืมจนเป็นลูกเป็นเต้ากันไปแล้ว
ใช่
อใช่
ลูกสาวเขาอยู่เป็น
อยู่ก็บอกว่า
แทรกซึมแล้วก็ได้รับทายาทอสูรไปเรียบร้อยแล้ว
เออ เออแม่ก็คายตะขาบไปให้หมดเลย
ใช่ทายาทสู่ของจริง พี่สมัยก่อนนะหนูคือผู้ชายห้ามมาจ่ายอะไรให้เราเลยมันดูไม่มีศักดิ์ศรีพี่น่าต้องเหมือนมา
ฉันต้องสอนคาริสาใหม่ละ
มุมนิ่งมาก ใช่ สมัยก่อนหนูคือแบบว่าไม่ได้เลยแม่สองคน
อืม
เออ
คือแบบว่าเดี๋ยวว่ามาล้างสมองหนูเยอะเหมือนกันก็ดีแต่เก่งมาก
เออเออ อันนี้เราสอนมันดีไหม
ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ตอนแรกๆคือไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยไม่ได้แล้วคือแบบโมโหมากว่าทำไมมันไม่ได้ดั่งใจเราเลยไม่ได้นะลูกลูกต้องอย่างนี้อย่างนี้นะเราเป็นเด็กแล้วเราต้องให้ผู้ใหญ่ให้เกียรติผู้ใหญ่ให้เกียรติคนที่เราคบด้วยให้เขาได้มีโอกาสได้ดูแลเราถ้าเขาดูแลเราไม่ได้งั้นไม่ต้องให้เขาดูแลเลยค่ะไปหาคนอื่นที่เขาดูแลเราได้ดีกว่า
ใช่เล ย อืม
มันคือสิ่งที่ถูกต้องแต่ในส่วนของเรานั้นสองคน
เออ
ก็คือดูแล
ดูแล
โห
สามี
ผัวไปค่ะ
เราดูแลไปจ่ายหมดทุกอย่างคือไปสอนทุกอย่างมามันถึงประสบการณ์
เพราะว่าแม่ เหมือนแบบเอาสิ่งที่พ่อผิดพลาดตัวเองอะมาถึงรุ่นลูกแล้วมึง
อืม
ใช่
อย่าทำนะเชื่อกูกูผ่านมาแล้วมึงทำ
ใช่
อืม
อีกแบบนี้
ขับรถรับส่งก็มาและจ่ายของซื้อของเลี้ยงข้าวเงี้ย
ใช่ เลิกค่ะลูก เลิกค่ะลูก
เลิกค่ะลูกแม่ทำมาหมดแล้วเก่งก็ทำเป็นไม่เก่งนะลูกรู้ก็
เหมือนกันค่ะ
เออ
ทำเป็นไม่รู้ทำได้ไหม
วัน
ฝึกฝึกอยู่ค่ะ
<laughs>
อย่าเกินสี่สิบสักสามห้าอะไรเงี้ยสามห้าเพราะ
เออ
เออ
ก็เริ่มเริ่มเบาเลยลูกเพราะจะบอกให้
อ่ะอ่ะ
ฉันว่าอยากเก่งตั้งแต่
ฟัง
หนูว่าแค่สามสิบพอ
มีลูกพอ
เออ
สามสิบพออีกห้าปี
มีลูกปุ๊บง่อยเปี้ยเสียขาเลี้ยงลูกโอ้ลูกให้นมไปสามขวบแรกของลูกสำคัญที่สุด
ใช่ ลูก
โอเคฟัง
โตขึ้นจะเป็นยังไงเราต้องมีเวลาให้เขามากๆ
อืมอืม
ใช่
เยอะๆ
หนูจำได้ตอนหนูนั่งอยู่คอนโด
อ่ะว่ามา
อกหักร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ตีหนึ่งแล้วจะโทรหาใครดีแต่ไม่อยากโทรหาเพื่อนเพราะเดี๋ยวแบบมันก็จะเอาใจเราเข้าใจป้ะแบบแต่เราอยากปรึกษาใครแล้วแบบ
ที่มันแบบเออหาเหตุเออ
หาทางออกอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ตีหนึ่งก็ไม่รู้มันหน้าอะไรกล้าโทรหาพี่ฮาน่าด้วยนะ
อืม
ไม่นอน
ตีหนึ่ง
ไม่นอน
ฉันเชื่อได้
ใช่
ไม่นอนไม่นอน
แล้วหลังจากนั้นก็เลยรู้ว่าอ๋อโทรหาเขาได้ทุกเมื่อเขาไม่
ไม่นอนใช่ยี่สิบสี่
ไม่นอน
นอน
ชั่วโมง twenty-four
ล่าสุดแม่ก็โทรนะตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืนกว่า
ไม่ไหวแล้วเพื่อนมึงรับโทรศัพท์กูหน่อยร้องไห้ไปเลยหนึ่งชั่วโมงมึงก็ต้องฟัง
เหรอ เออ แล้วทุกคนที่มีปัญหามักจะแบบคิดไม่ตกแล้วก็เศร้าโศกหลังเที่ยงคืนไปแล้วเปิดรับเปิดรับเปิดรับ
แล้วหนูก็เคยถามพี่ฮาน่าว่าพี่ฮาน่าพี่ฮาน่ารับเรื่องแบบ toxic เรื่องเครียดๆจากคนรอบตัวมาเยอะมากพี่ฮาน่าหาทางออกยังไงแม่ขี้ลืมลูกแม่ขี้ลืมลูก <laughs> แม่ตื่นมาแม่ก็ลืมแล้วว่าเขาคุยอะไรกับแม่
ไม่ต้องคิดว่าแม่จะไปเมาให้ใครฟังต่อนะลูกทุกเรื่องที่อยู่กับแม่มันจะอยู่กับแม่ไปตลอดพอแม่
แม่ก็เลยไม่
มันไม่อยู่สิมึงเพราะมันลืม
ลืม ฮะ มันลืมมันอยู่ไงกลายเป็นว่าทุกคนก็จะแบบว่าเล่าให้นี่ฟังเพราะเรื่องมันอยู่ตรงนั้นแน่นอนเพราะมันไม่ไปไหนเพราะอีนี่ลืมแล้วเออ
อืม อืมอ่ะให้มันจบตรงนี้
จบตรงนี้ไป
ใช่
หนูเคยได้ยืมกระเป๋าพี่ฮาน่าใบหนึ่งไปดูไบใช่ปะได้กลับมาจริงๆในนั้นมีบัตรเครดิตด้วย
อืม เหรอไม่มีแบงค์คงแบงค์มาแต่นางชอบลืมเงินไว้ด้วยนะ
บัตรเครดิตแม่
คือถ้าหนูจะอกตัญญูนิดนึงเอาไปรูดหนูว่าเขาก็ไม่รู้ตัว
ก็จบ
จบเขาไม่รู้ตัว
เราก็ได้ของแถมลูก
เราก็ได้นู่นฟินไปเลยอ่ะ
เออถ้าหนูโทรมาถามแม่นะแม่จะบอกว่าใช้ไปเลยเชื่อว่านางลืม
ใช้ไปหน่อยใช่ไหม
เบื่อความขี้เลือนบางทีนะมีเรื่องหนึ่งกลับมาพ่อจะต้องโดนด่าเรื่องนี้จะต้องทะเลาะเรื่องนี้โมโหมากกลับมาลืมจะว่าเรื่องอะไรจะทะเลาะเรื่องอะไรว่าทำไมลืมเนี้ย
เรื่องมันจะคนละแบบ
บ้านนี้จะคนละใช่บ้านนี้จะแบบว่า
เออ
dynamic
energy
เออ
คนละแบบ
คนละแบบเออ
เออคนละแบบ
เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยเป็นคนทำอะไรด้วยกันทุกสิ่งโปรเจกต์นี้ไปต่อโปรเจกต์นี้นี่น่าด่าด่านานาอยู่เมื่อกี้
ด่าด่าด่าตลอดด่าตลอด
แต่คือลูก
พอเมื่อก่อนคือคนประเภทเดียวกับนานาหยุดทำอะไรไม่ได้พอหมดอันนี้ต้องหาอันนี้มาทำอันนี้มาต่อแล้วต้องทำอันนู้นต่อคือจะคิดคิดคิดเรื่อยๆจนรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเสียเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ เออ
สุขภาพจิต
สุขภาพจิตเป็นสำคัญและผัวเมียทำงานด้วยกันเนี่ยนะร้อยทั้งร้อยมีปัญหามันต้องตีกันไม่อันใดก็อันหนึ่งแต่ด้วยความที่ยากเพราะเขาธุรกิจครอบครัวแหละ
สุขภาพจิตใช่ ใช่ พอเราทำงานด้วยกันน่ะคือ passion ทั้งคู่เพราะไม่เคยทำอะไรไม่จริง
อืม
คือไม่ได้ทำอะไรแบบเออฉันแค่เปิดธุรกิจอันเนี้ยไปเพื่อแบบเออแค่ชอบแพ้ไม่ไม่ไม่มีเรื่องนั้นเกิดขึ้นทุกอย่างจะต้องแบบลงทั้งแบบ
สร้างภาพเออ
energy ทุกอย่างความตั้งใจมันต้อง success อย่างนั้นมังงู้นอย่างนี้เพราะต่างคนต่างแบบ passion
อืม
แต่ way ที่จะไปถึงเป้าเป้าหมายเดียวกันนะเป้าหมายเดียวกันแต่ทางที่จะไปของเขาอาจจะเลี้ยวซ้ายของฉันจะเลี้ยวขวาแล้วมันประมาณแบบนั้นประมาณสิบห้าเรื่องไปหาหมอไปหาหมอค่ะทุกคนเราไปพบแพทย์เราไปพบแพทย์เรื่อง
ค่ะ
<laughs> นางนี่ก็บอกว่าต้องพบแพทย์ต้องไปพบแพทย์เสร็จแพทย์ก็บอกว่าคุณนานาถ้ามันเลิกไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องปัญหาโลกแตกแหละที่วันนี้นานากับเวจะเลิกทำงานด้วยกันให้คิดซะว่าวันนี้พอเดินเข้าที่ประชุมปุ๊บนั่นคือ partner ที่ดีที่สุดของฉัน
แล้วสวมหัวโขนเป็น partner
สวมหัวโขนเป็น partner คุณเอากันให้เต็ม
เอากันให้เต็มอะไร
อย่ากัก
เอากันให้เต็ม
หมายถึงว่าจะทะเลาะกันจะงัด
อ๋อ
กี่รอบคะ
กันจะ อันนั้นเป็นเรื่องที่ <laughs> เกิดขึ้นหลังทะเลาะกัน
อ๋อ
<laughs> ออกจากห้องประชุมต้องปล่อยให้เป็น
ค่ะ
อืม
ว่าเมื่อกี้คนที่เขาด่าฉันคนนั้นไม่ใช่สามี
อ่า
อืม
แต่เป็น partner ที่ดีที่สุดในชีวิตเรา ที่เราเหมือนเราร่วมหุ้นกันน่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วสุดท้ายใครจะอยากให้บริษัทนี้ดีที่สุดไปกว่าเขาล่ะ
อืม
อืม
กับเราล่ะไม่มีแล้ว
อืม อืม
อืม
จบ
หนูว่าพี่ฮาน่ากับพี่นานาคือเบื้องหลังความสำเร็จของครอบครัวเลย
มันอาจจะเป็น dynamic คู่เรา เพราะถ้าอยู่ๆออกมาแบบฉันเองนะเป็นคนทำอ่ะ
แล้วเหมือนกัน
เอาจริงๆเราก็เขิน มันก็ไม่ใช่ตัวเราเนาะ
คือจริงๆแล้วภาคเขาคือภาคศิลปิน
อืม
อืม
ของเราเนี่ยมันเป็น management แล้วเป็นคนทำงาน
management
อืม
คือเขามีของเขามีของเขาอยู่แล้วเวก็มีของในตัวพี่ยูก็มีของในตัวซึ่งเวลาเขาอยู่บนเวทีเขา
ลง detail เออ
shining มากนะเขาคือ star ซึ่งเราจะทำให้ดวงดาวดวงนั้นมัน
เออ
shining ได้ขนาดไหนมากกว่า
ใช
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำให้มันประกายแสงได้มากที่สุดมันก็คือความภูมิใจของเรา
่ ถูก แล้วเราไม่จำเป็นจะต้องไปนั่ง shining แข่งกับเขาอะ คือเราจะไปแข่งกับเขาเพื่ออะไร เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เราอยากเห็น
แต่สามีเราก็รู้แหละว่าขาดเราไม่ได้โอ้ทำไม
ใช่ แกพูดเต็มปากเหมือนกันเนาะ
ใช่ขาดไม่ได้จริง
ไม่แต่เขาออกมาลงเขาออกมาลงโพสต์เลยนะที่พ่อลงอ่ะว่าแบบ
อ๋อเหรอพ่อลงเหรอ
ใช่หนู
เขาบอกว่า what would I do without you พี่ฮาน่าคิดในใจว่าก็ใช่สิ
ก็คือ
เหมือนโทรมารู้จุดโทรด้วยนะ เออ คอนเสิร์ตสี่เหลี่ยม อะไรนะ
คอนเสิร์ตที่คนอยู่ล้อมรอบ
อืม
และศิลปินอยู่ตรงกลางใจตอนนั้นนะคิดอยู่อย่างเดียวนะแบบสนามมวยกับสนามบอล
อืม
แต่สนามบอลจะร้อนไปก็เลยแบบโทรหานานาดีกว่าเพราะนี่นางจะเป็นคนที่คอยหาทุกอย่างให้สามีเช่นเดียวกันถ้าสมมติจะจัดคอนเสิร์ตคือนางก็จะรู้อีเวนต์คอนเสิร์ตไปให้หมดแล้วก็
อ๋อ เอคนเดียว
อืม
มึงกูมีสนามมวยใช่เลยอยู่ตรงกลางคนดูล้อมรอบเงี้ย
มาดูมา
ก็เลยได้จัดนะคะ เล่นของนอกที่สนามมวยล่าสุด
ใช่ อืมค่ะ
ภูมิใจไหมล่ะ
ที่จบไป
ก็ภูมิใจเพราะว่าตกใจในความ perfect ของงานแ
หล่อมาก
อืม
ล้วพ่อก็ยอมให้หล่อในสิ่งที่ควรจะหล่อเขาชอบทำตัวไม่หล่อชอบทำตัวแบบเซอร์ๆไม่หล่อแบบอะไรติดดินของเขาแต่เราก็เข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนั้นแต่เขาก็เขาหล่อได้มากกว่าปกติ
อืม
แล้วมันมีคอนเสิร์ตหนึ่งที่ที่แม่ไม่ได้ไปแล้วหนูไปถ่ายให้ที่แบบพ่อเขาโทรสั่งแม่ว่าอยากได้เสื้อแซงแบบเดี๋ยวนั้นเลยอะ
ไง ในคอนเซปต์อะคือเขาต้องเป็นกัปตัน
ตาม
อ่า
อยากได้เสื้อกัปตัน
เรือ อ๋อ
ทำยังไงคะ
นี่ก็ search หาเลยจ้ะเจอยิปเซ
เออ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะเข้าใจไหม
อะไร
ไปค่ะ
พ่ออาจจะได้เสื้อกับตันอะไรก็ได้วินทงวินเทจแม่อะไรอย่าง
ไปค่ะ
ใช่
เงี้ยแต่แม่
ว าย เอส แอลค่ะ
ไม่ทันละเว้ย
ใช่แล้วไงล่ะกัปตันต้องมีหมวกโอ้โหเดินหาหมวกสีเราทับเลยจ้ะตรง
อืม
สี่เราทับเลยนะ
ไหนขายหมวกสั่งทำใหม่สั่งปะแล้วพ่อหัวโตไงไซส์หกสิบสองซึ่งไม่มีหัวใครทำอย่างนั้นต้องสั่งใหม่แล้วต้องให้ทันภายในคอนเสิร์ตนั้นฉันก็ว่า เธอฉันว่าไม่ได้ผัวก็ตัดใจแล้วไม่ได้ฉันว่าไม่ได้ได้แค่นี้แหละไม่มันต้องได้แล้วมันต้องได้
อืม อืม
ต้องได้อีก
จริง
แต่ว่าเล็กเขาไม่ได้บ่อยไงเล็กเขาไม่ได้บ่อยแบบ
ซึ่งหล่อมากเออ
ไม่ใช่
แต่
เนี้ย
เขาไม่ใช้เงินเนี่ยบ้านเนี้ยบ้านเนี้ยอย่ายัดเยียดยัดเยียดให้สามีใช้เงิน
คนเนี้ย คน ให้ดูดี
เออเออ
อย่าให้แบบให้ดูดีให้ซื้อของที่มันดูดี
สามีดูดี
อืมอืม
แต่บ้านนู้นค่ะต้อง
เป็นไงคะแม่
ต้องลดนิดนึง
สะกิดยังไงสะกิดยังไง
<laughs> สะกิดให้หยุดบ้านนู้นสะกิดให้หยุด
บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้มาเป็น reference
เออ
อืม
อย่างงานคิมเบอร์รี่ล่าสุดต้องตัดสูท เราคิดอ่ะโอเคอ่ะไปวอนละกันอ่ะวอนตัดสูทมาเสร็จปั๊บยู ไอ้ว่ามันต้องมีเข็มขัด ดี แอนด์ จี
เออ
คือกำหนดแล้วฉันจะหายังไงที่มันเป็นตัว
กำหนด
ดี จี แบบนี้มีเล็บเรียบร้อยเลยนะ ไปค่ะ ดี แอนด์ จี พารากอนมี
มี
เห็นไหมนี่ก็ฝ่ายเนรมิตไง
ได้ อืม
แล้วเวลาไปช็อปเวลานานาโทรมาเนี่ยเพื่อนมันมีเส้นนี้เส้นเนี้ยคือจริงๆแล้วไม่ได้ซื้อให้ตัวเองเลยซื้อให้สามีหมด
เนรมิต
นี่ของตัวเองอันเท่านี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เลย ใช่ของตัวเองจะโอ้แต่สามีนี่มานี่เลยสร้อยชาแนลเหมือนกันสามีใส่นึกว่าแบบโอ้โห
ใช่ของพี่เวย์อะอลังการมาก
ถมอะงานถมอะ
หลวงพ่อชนะหลวงพ่อชนะ
หลวงพ่อชาแนลหลวงพ่อชาแนลไป
เขาเคยอธิบายหรือเปล่าว่าทำไมเขากับเล็กไม่เหมือนกัน
เออ
อธิบายฉันนานแล้วฉันก็ไปฟังเล็กอยู่ๆคำอธิบายเนี้ยมันดันเหมือนกันโดยไม่ได้ตั้งใจเออแกรู้เรื่องนี้มา
เออ เออ
สามีฉันก็บอกว่า you การที่ I เป็น I ที่เป็นทุกวันนี้มันคือปัจจุบันเว้ย
อืม
ปัจจุบันนั้นหมายความว่าปัจจุบันเนี่ยเท่ากับมึงเสมอทุนแต่ถ้าเราเป็นปัจจุบันที่เห็นอนาคตแล้วมาอยู่ในร่างเรา
อืม
อืม
ความหมายคือนางต้อง advance
อืม
คือโลกของเพลงเขามันเป็นปัจจุบันที่มันอัปเดตตลอดแต่ถ้าอัปเดตตลอดก็เท่าคนอื่นไงเพราะฉะนั้นนางต้องทำอะไรใหม่ๆรวมกระทั่งการแต่งตัวด้วยเช่นกันแต่เล็กไม่ใช่
อืม อืม
ดนตรีเล็กคลาสสิกได้แค่ไหนยิ่งเจ๋งคือดนตรีมันทำให้นางได้เป็น character นี้
อืม
ซาวต่างๆมันต้องใหม่ทุกอย่างต้องเป็นคำพูดใหม่ word ใหม่วลีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็จะต้อง new ตลอด
อืม
นึกออกไหมนั่นคือมาจากเสียงเพลงนะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
อืม อืม
มันมาจากข้างในที่ชอบดนตรีมันเลยเป็นอย่างนี้ส่วนเล็กอ่ะยิ่ง cool ยิ่งดีไม่จำเป็นต้องออกเพลงเรื่อยๆก็ตามแต่คือแบบหา
เพลงอะไรที่ทำแล้วมันเป็น masterpiece ไปเรื่อย
อ่าเขาคนละแบบ
เขาก็เลยคลาสสิกรองเท้าใช้แล้วใช้อีกเย็บแล้วเย็บอีกกางเกงปะแล้วปะอีก
ครู
แต่มันยังใช้ของมันได้เขาบอกว่ามันยังทำงานของมันได้อยู่
ฉันน่าจะให้เวไปเรียนรู้ดนตรีอันนี้มากกว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็เลยว่าไอกับเล็กก็เลยไม่เหมือนกันตรงว่าไอถึงต้องทำธุรกิจเยอะ
เงี้ย <laughs> อืมไอต้องทำธุรกิจเยอะเพราะไอใช้เยอะ
ๆอืม
อ่าซึ่งมันก็ดีก็ดีกว่าที่ใช้แล้วไม่ทำไง
จริง
อืม
จริง
ซึ่งเขาก็เลยกลายเป็นฝึกให้พี่อะขยันแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องไปเรื่อยๆ
ฝึกให้พี่ขยันโคตรเศร้าอ่ะฝึกให้พี่
พี่พี่ต้องขยันไปจ่ายบัตรเครดิตทุกเดือนให้ตรงตามกำหนด
พี่มองเป็นบวกอ่ะเราไม่มีทางเลือกเนาะเราไม่มีทางเลือกเนาะเราต้องมองเป็นบวกการมองเป็นบวกของแม่
ชอบมากทุกคนพี่ต้องมองเป็นบวกเพราะไม่งั้นพี่จะ
พี่ต้องมองเป็นบวกเพราะอะไร
พี่ไม่มีทางเลือกพี่ต้องมองไปบวก
เออ
you รู้ไหม I เข้า
มันคือ asset ทั้งหมด
I เข้ามาในชีวิต you you สอนให้ I ทำหนังเป็นไอ้กูทำอะไรไม่เป็นกูแข่งรถมาตลอดทั้งชีวิตกูได้ทำหนังเป็น
เออ
อืม
หลังมากูเป็นโปรดิวเซอร์
เออ
music กองมิวสิกวิดีโอได้หลังมากูอ้าวเอะอะไปบริหาร barber ใดๆก่อนคือเดี๋ยวแบบ
เออ
เราก็รู้สึกว่าเออขอบคุณเนาะที่ you ให้แบบ challenge I เรื่อยๆ
โอ้เป็นคนคิดบวก
challenge เรื่องนี้ challenge เรื่องนี้ตอนนี้
เออ
challenge เรื่องทำ festival
ทำคอน
เออเห็นไหมเขาทำให้เราได้เรียนรู้ในแต่ละงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนเราได้เหมือนฝึกงานไป เรื่อยๆ
You can do it baby
เนี่ยหนูถึงบอกว่าแบบ
แม่สองคนคือ inspire ของหนูมากเพราะว่าไม่ว่าใครจะพูดอะไรแบบเอาแค่ลมๆแรงๆลอยขึ้นมานะแม่สองคนเนรมิตได้
คำนี้นะติดตัวมาตลอดจำเป็นต้องช้าไหม ถ้ามันไม่จำเป็นต้องช้าทำตอนนี้เสร็จตอนนี้ไปเรื่องอื่นต่อ
นานาเป็นคนไวเป็นคนแบบปุ๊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 บปั๊บเนี่ยสองอย่างที่เราเหมือนกันคือเราไวและทำเองไม่มีใครต้องมาทำ
ไวมาก
ใช่เมื่อกี้
แทน
ใช
ยังคุยกันเลย
เพราะว่า มั่นไม่ได้ดั่งใจเรา มันไม่ทันใจเราอ่ะ
ถูก สุดท้ายใครทำก็ต้องทำเอง
เราเอง
อีเวนต์เราจะต้องโทรไปเรื่องสามีใช่ไหมมันก็คือหน้าสามีเรา มันก็คือหน้าเราไง อย่างเช่นแบบถ้านางเอก เอ็ม วี ต่างๆ หรือแดนเซอร์ต่างๆ แล้วได้ยินเป็นเบอร์คุณนานาไม่ได้นานาปลอมนะ
อืม
เล่น เอ็ม วี ได้ไหมคะทำอันนี้ เพราะว่าเราหนึ่งเราให้เกียรติเขาแล้วเรารู้สึกใครจะ
อืม
represent สามีเราได้ดีกว่าเรา
ถูก
เข้าใจป้ะ แต่ลูกน้องเนี่ยจะบอกว่าใครพูดว่าจะจะจะเนี่ยไม่ชอบเลย
ค่ะ
อืม
ททททำทันที เพราะว่าการทำทันทีมันดียังไงยังไงรู้ป่ะ
อืม
ทำแล้วได้รู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นอะใช่หรือไม่ใช่ทำได้หรือทำไม่ได้แต่ถ้าจะอยู่อะมันไม่ได้คำตอบทั้งสองอันเลย
อืม อืม
ถูก
แล้วมันก็เสียเวลาวันนี้ไป ถึงวันหนึ่งอ้าวไอ้เหี้ยผ่านไปสามปี คิดว่าจะทำอันนั้นตั้งนานและไม่ได้ทำ
ขอถามได้ไหมพี่นานาเคยทำอะไรช้าบ้างไหมคะ
อันนี้นะมันมีอยู่มีนี่
เอางี้นะแค่ไปสระผมพี่นาสามารถทำเล็บแล้วก็นวดแล้วก็ทำทุกอย่างทีเดียวภายในหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
เออ
เพราะว่าไม่รู้ว่ามาจากการแข่งรถหรือเปล่านะ อันนี้คือตั้งแต่สิบสามนะเว้ย
อืม
จริงเหรอ
คือ คือ
เออแล้วแข่งหนูอยากรู้เพราะหนูไม่ทันยุคแม่แข่งรถแม่เข้าไปแข่งรถได้ยังไงอะ
ก็แม่แข่งโกคาร์ทก่อน โอ้ถ้าเล่าเรื่องแข่งรถได้ยาวมากเลยอะ
เอามา
เอาสั้นๆเอาสั้นๆรายการประมาณสิบห้า
ถ้า
ย้อนย้อน
นาที
พ่อเป็นคนชอบแข่งรถ
อืม
ก็เลยจับลูกไปแข่งโกคาร์ทแข่งไปแข่งมาจับพลัดจับผลูเล่าแบบรวดเร็ว
ค่ะ
ก็ไปได้แข่งทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของแจ็คกี้ชานหรือว่าเฉินหลง
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือไปต่างประเทศครั้งแรก
ค่ะ
ในชีวิตเพื่อที่จะไปแข่งแล้วก็ได้เหรียญทองตัวแทนประเทศไทย
อืม
อันนั้นก็คือได้เป็นแชมป์ในครั้งแรก
ว้าว
ซึ่งก็ถ้วยยังเก็บอยู่ลูกมันก็เดินผ่านไปผ่านมาทุกวันมันก็ไม่เคยถาม
กว่ามันจะเห็นว่าเราเฟี้ยวเนาะเราก็รอเรา
<laughs> มาถามตอนอายุสิบขวบเออรอรอ
ไม่เคยถาม
ก็รอ
แล้วสิบปี
ก็ประมาณนั้นแล้วหลังจากนั้นก็เลยได้แข่งเป็นแบบมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเจอพี่เวย์ยี่สิบเจ็ดชีวิตแม่ไม่ใช่แบบนั้นอีกต่อไปเลย ไม่มีแล้ว อยู่แต่นี่แหละจ้ะวงการฮิปฮอป เมียนักร้อง
<laughs>
เปิดร้านตัดผม คือทุกอย่างมันแบบ opposite มาก ถามว่าในชีวิตเนี้ยทั้งหมดที่ทำอยู่วันนี้มีอะไรที่ตัวเองรัก หรือตัวเองแบบเป็น passion ที่ตัวเองทำไหม ไม่มีเลย แต่อยากให้กำลังใจทุกคนว่าสุดท้ายมันไม่จำเป็น โอ้ยฉันจะต้องได้ทำงานในสิ่งนี้ฉันรัก สิ่งนี้ฉันฝัน โลกแบบนั้นนะมันอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่เราเรียนรู้ที่จะรักในชีวิตที่เรามี
แต่ครอบครัวมันก็คือ passion ของพี่ไง
งาใช่ มันเปลี่ยนมาเป็นอย่างอื่น แต่ไม่ได้แปลว่าทำสิ่งที่รักอยู่ทุกวันนี้ ชีวิตมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป
อืม
จริง
แต่เราจงมีความสุขกับโอกาสและ moment ที่เราได้รับตรงนั้นมากกว่า
ถูก
อืม
เขาจะคิดว่าวันหนึ่งพี่จะเป็นแม่ค้าขายแชมพูยาสระผม
ใบลูกตั้งเนี่ย
tie-in ได้ตรงเวลามากเลยแก
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออใครจะคิดว่าวันหนึ่งฉันจะเปลี่ยนอาชีพมาเป็นแม่ค้า คือกว่าจะมาเป็นตัวเนี้ยคือสามปีเต็มลูกก็รู้จะต้องลองผิดลองถูกคือเราต้องด้วยความที่เราเป็นคนของประชาชนถ้าไม่ดีมันเราขว้างหัวด่าสับส่งได้เลยเราก็ต้องทำอะไรที่มัน
ใช่ เขาสาบ สาบ หลอกไม่ได้
the best of the best เพราะฉะนั้นอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
ใช่
เราทำอะไรได้เราทำเลยเพราะวันนี้จากที่อะไรเงินน้อยๆวันหนึ่งอาจจะเยอะขึ้นก็ตาม
อือฮึ วันนี้อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนเด็กรุ่นใหม่ๆที่แบบคิดอยากจะลุกขึ้นมาทำมาหากินหรือค้าขายหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะจงภูมิใจว่าแค่ยูคิดแล้วยูได้ทำมันน่ะประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จจงบอกว่าตัวเองเก่งเพราะคนยุคก่อนเนี่ยเขาชื่นชมเรามากนะ
อืม
พอยุคก่อนน่ะ แม่ค้าเนี่ยมันน้อย วันนี้แม่ค้าเยอะมาก อยู่ตั้งตนเป็นแม่ค้าขึ้นมาแล้วอยู่ขายของได้ you win
มวลเงินอ่ะมันคิดกันวัดกันไม่ได้ความร่ำรวยของแต่ละคนไม่
ค่ะ
ไม่เท่ากัน
เท่ากัน บางคนมีแสนนี่คือรวยแล้วบางคนต้อ่งมีร้อยล้านก็ยังไม่รวยไงเพราะฉะนั้นเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีเนี่ยดี
ใช
ค่ะ
ที่สุดห้ามเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งที่คนชอบทำตอนนี้
ค่ะ
มันเป็นโลกโซเชียลคนจะบอกว่าอุ๊ยพอเห็นเขาได้ไปเที่ยวที่นี่เขาได้ใช้
ค่ะ
เออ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 
อันนี้เขาได้ซื้ออันนี้อุ๊ยทำไม
เขากินร้านนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขากินร้านนั้นมันเอาเราไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วเราจะทุกข์แต่ถ้าเราไม่เปรียบเทียบกับใครเลยแต่เราได้ทานจานนี้แล้วมันอร่อยมากมันฟินมากมันมีความสุขมาก
ความสุขก็คือความสุขเนาะมันวัดไม่ได้
ความสุขมันคือความสุขเพราะฉะนั้นห้ามเทียบ
เข้าสู่วงการแบรนด์เนมเนี่ยเพราะฮาน่า
มันเป็นการลงทุนเพื่ออนาคต
ใช่ นางมาบอก Birkin เนี่ยนะนางก็จะเป็นพูดว่าแกแกแกมึงเลิกซื้อกระเป๋าอะไรของมึงมึงมึงซื้ออันนี้ไปเลย ได้กระเป๋ามาก็จากนาง
แต่ที่บอกให้นานาเลิกซื้อสเปะสปะหรือคือไปเป็นมาแล้วอยากจะซื้ออะไรก็ซื้อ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 มา
แล้วมูลค่ามันไม่ขึ้น
มูลค่าสมมุติว่าซื้ออันนี้มาสองแสนวันที่ขายขายได้สามหมื่นอะ
อืม
หายไปแล้วแสนกว่า
ก็จริง
แต่ว่าวันหนึ่งที่นานายอมซื้อของกระเป๋าสามแสนแต่ณวันนี้ Hermes ขายได้เจ็ดแสน
อ่ะ
แล้วนานาได้ใช้ฟรีอีกห้าปีและขายในราคาที่ขึ้นแล้วได้กำไร
แล้วคือ แล้วคือไม่ใช้ด้วยนะ
แล้วนี่ไม่ใช้และนี่นะแล้วเป็นคนไม่ห่วง
ไม่ใช่
connection เลยเธอเตี้ยไปหาคนนี้นะ
อืม
คนนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เป็นคนไม่ห่วง connection เรื่องจริง
ไม่ห่วง connection
ได้หมด
เรื่องจริง
เรื่องให้เพื่อนเสียเงินกับทุกคน
ใช่
ดีดี
ยินดีเลยหาของให้เพื่อนอยากจะได้อะไรเพื่อนบอกดิฉันพร้อม
ดีดี เมื่อกี้แค่พูดว่าอยากได้เพชรสักนิดนึงมันโทรเลยค่ะ
อืม
อ่ะมีไหมคะสักสองสามกะรัตเนี่ยเรื่องให้เพื่อน
ไม่เพราะเพื่อนเพื่อนหาเงินเหนื่อยสามีได้ใช้ก็อยากให้ภรรยาได้ใช้ด้วย
สุดๆ แต่อันนี้
เออ
เออ
ข้อดีของสามีอย่างหนึ่งนะ ที่จะอันนี้จะต้องอวยยศสามีหนึ่งอย่าง
เออ
อ่ะค่ะ
สามีเราสองคนเป็นเหมือนกันคือ เมียจะซื้ออะไรเมียจะใช้อะไรใช้เถอะ
อืม
เออ คือเขาไม่ได้แบบ
เขาไม่ให้ใจก็ตลกแม่ทำงานกันขนาดเนี้ยยังมานั่งไลฟ์สิบเอ็ด
เอาไม่
สิบเอ็ดมานั่งทำนู่นทำนี่ call center ร้านเนี้ยว่าใส่คะตัวเองก็ต้องเป็น
สวัสดีค่ะ ร้านตัดผม Never Say Cut ยินดีให้บริการค่ะ
แม่จะไม่ใช้เงินหนูก็ไม่รู้ว่าสามีจะเอาข้ออ้างอันไหนมาพูดแล้วแม่
เราต้องมองทุกอย่างเป็นบวกให้หมดลูก
เขาอยากเขาอยากให้ภรรยาใช้เงินนี่ก็แบบโทรหาจัดไปหา
โทรให้เลยเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
เขาไม่ค่อยอยาก
manager หาเซลล์เดี๋ยวนางเปลี่ยนใจล็อกให้ด้วยไปเอามาให้เสร็จแทบจะถวายไปให้จ่ายเงินให้ก่อนก็มีอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นรางวัลอยากให้เพื่อนได้มีรางวัล
ใช่ อ๋อ
เออเพราะเราให้รางวัลตัวเองบ่อยจนเรารู้สึกว่าทำไมมันมี Delivery มาทุกวันเลย
เราให้รางวัลตัวเองบ่อย
ทำไมเรามีรางวัลมา
พอพอเราให้รางวัลตัวเองบ่อยฟังแล้วมันยังไงวะแม่
ทำไม
อ่ะแต่จริงๆอันนี้ยกความดีให้นางเพราะว่าสิ่งต่างที่ซื้อตามนางมาก็คือมันเป็นเม็ดเงินที่เหมือนเป็นเงินเก็บ
อ๋อ
อืมอย่างหนึ่งแหละ
ทุกครอบครัวมีปัญหาให้ชั่งใจว่าสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน
ใช่
ถ้ามันทุกข์น้อยกว่าและสุขมากกว่าเราควรจะอยู่เพราะต่อให้เราหยุดตรงนี้ไปเราไปเริ่มต้นกับใครใหม่ๆมันก็จะมีทุกข์ขึ้นมาอีกอ่ะเพราะฉะนั้นถ้ายังอยู่แล้วมันประคองกันไปได้แล้วทุกข์มันน้อยกว่าสุขเราเลือกที่จะอยู่แล้วทำให้คร่อบครัวเราสมบูรณ์ไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ย
อยู่ดี อืม ใช ถูก ก็คือนั่นแหละก็ช่าง เพราะรู้แล้วว่าถ้าเลิกไปอ่ะ เห็นครอบครัวเห็นทีมเนี้ยมันแตกสลายอ่ะ รับได้ไหม
อืม
โอ้ แค่คิดก็รับไม่ได้
แต่ก่อนแม่หนูทะเลาะครั้งนี้หนูเลิกเลยอยู่แล้ว สวยมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ผิด
เออ
มันก็เป็นประสบการณ์แล้วเราวัยรุ่นเราก็เป็นเออ
ตามวัยอะไรอย่างเงี้ย แต่หมายถึงว่ามันก็ทำให้เราเจออะไรที่แบบ ถ้าเราช้าลงมานิดนึง เราชั่งใจนิดนึง หรือเรามองว่าพรุ่งนี้มันก็มีปัญหาใหม่ มันมีเรื่องใหม่มาและอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของเมื่อวานมันจะเป็นเมื่อวานแหละชีวิตมันก็แบบข้ามไปได้ง่ายเลย
คือเด็กสมัยใหม่ เด็กสมัยใหม่จะเป็นอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
อืม
คือแบบทนไม่ไหวก็เลิกเลิกเลิกอะไรอย่างเงี้ยเออเอาจริงเลิกกับมันง่าย
อืมอืม
ใครก็เลิกกันได้ แต่การเริ่มใหม่กับใคร
อืม
อย่าได้คิดว่ามันจะไม่มีปัญหา
อืม
อืม
ก็เหมือนฮาน่าบอกอะ
เออ
ไปเริ่มอ่ะเริ่มไม่รู้พ่อแม่เขาจะเป็นยังไง
ค่ะ
เออ เราจะชอบเหมือนกันไหมจะทุบตีเราหรือเปล่าจะอะไรเงี้ย คือมันอีกหลายอย่างมาก
อืม อืม โกมันจะเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
ใช่
ด้วยเนาะ
เออ
แล้วเราต้องช่วยเตือนสติกันอันเนี้ยสำคัญที่สุดผู้ชายไม่มีทางเปลี่ยน
อืม
อืม
เขาจะเป็นแบบที่เขาอยากจะเป็นอยู่ดี
อืม
อืม
ตอนแรกอ่ะเขาจะพยายาม please อะเนาะผู้ชายมันจะแบบ
ค่ะ
please ทำตัวดีๆทำให้เห็นว่าความดีเขาเป็นยังไงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาจะเป็นตัวจริงของเขา
อืม
เรามาเจอตัวจริงแล้วเรารับตรงนั้นเขาได้แค่ไหนเขาเป็นตัวจริงแล้วมันแย่ขนาดที่มันอยู่ด้วยได้ไหม
อืม อืม
อืม
ถ้าเรารู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยเราก็อยู่กันมาตั้งนานแล้วเงี้ย
ทำไมเรายังอยู่ได
ทำไมเรายังอยู่ได้เออ
้เออ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ลูกสาวคนนี้เป็นความภาคภูมิใจของหมู่บ้าน อยากให้เด็ก generation ใหม่ๆ ทุกคนน่ะให้มีความคิดได้แบบคาริจ๋าอย่างหนึ่งคือเป็นเด็กที่น้ำไม่เต็มแก้ว บอกอะไรไปพูดอะไรไปเขาก็จะไป adapt อะเนาะเหมือนไปใช้ให้ตรงกับ
เข้ากับยุคเรา
เออให้ยุคเราแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เจตนาที่แม่บอกไปคืออะไร ห้ามทำแบบนั้นเพราะอะไรแต่แม่ทำแบบนี้นะ เพราะอะไรคือเหมือนกับเขา analyze ได้ ซึ่งนะว่าเด็กยุคใหม่ทุกคนน่ะสิ่งเดียวคือรู้สึกว่าฉันได้แค่นี้ฉันก็โอเคแล้ว หรือบางคนเช้าชามเย็นชามเยอะ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
เยอะ เหมือนกูเชยเลย ใช้ชีวิตเป็นวันๆ เช่น ถ้าวัยเนี้ยเขาก็จะเริ่มทำงานออฟฟิศ ฉันก็ทำงานออฟฟิศไป แล้วก็ไม่ได้คิดว่า เออ แล้วฉันจะต้องไปต่อจากตรงเนี้ยที่ไม่ใช่โต๊ะทำงานเนี้ยยังไง
ค่ะ
บางทีเด็กมันไม่มี drive อะแต่คนเนี้ยมี ก็ดีใจที่ชีวิตแม่สองคนไปเป็น drive ให้กับหนู
inspire จริง
อะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจค่ะ
ค่ะ วันนี้ดีใจที่ได้มาคุยกับแม่ทั้งสองคนเพราะคิดว่าแบบว่า เป็นไอดอลเป็นผู้มีพระคุณแล้วก็
อุ้ย
ฮะซึ้งเหรอ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวจะซึ้งอ่ะต่อต่อ
อ่ะ เป็นไอดอลเป็นอ่ะทุกคนเชียร์ว่ายังไม่ร้องไห้เดี๋ยวร้องโชว์เป็นไอดอลเป็น
<chuckles> น้ำตาคลอแล้วน้ำตาคลอแล้วเนี่ย
อืม
อ่ะหนูโดนบิวเห็นไหมโดนบิวง่ายอ่ะ
อ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่ถามถึงความประทับใจว่าแม่สองคนประทับใจอะไรบอกไปแล้วแล้วประทับใจในตัว
หนูโดนบิวง่าย แม่ เนี่ยบ้านหนูโดนบิวง่ายอ่ะ
เอออ่ะ
เอ้า
<laughs> นี่แหละ
หนูโดนบิวเนี่ยลูกแม่
อ่ะเออ อ่ะลูกแม่ลูกแม่
โดนบิวง่ายพี่นาเป็น
เห็นไหมล่ะ
ไม่ไม่มีใครทำอะไรเลยนะ
นางเอก
ไม่
ยังไม่มีเลยค่ะ
เออ
เข้า
หนูอะต้องพบแพทย์
<chuckles> ไม่ต้องพบ
ไม่พอแพ้ปกติ
เวลาเวลาวันเกิดนางนะยังไม่ทันอะไรเลยนางก็มาแบบ
ดูดิเราไม่ได้
เป็นสายแล้ว
เราไม่ได้เศร้าไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะ
แล้วมองหน้าไม่ได้นะเพราะนี่ก็คือ
เออ
เป็นเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวปากเบี้ยว
เอ
เดี๋ยวปักเที่ยวเออเห็นไหม
อ เกิดมาเพื่อเล่นละครแล้วเป็นแบบถูกทำร้ายถูกไม่
ก็จริง
โอ้
เข้าใจอย่างเงี้ย
โอ๊ ยตายแล้ว นี่ทั้งหมดที่พูดกันเนี่ยไม่มีใครอกหัก
อะ
ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ไม่มีใครเลย
ไม่มีใครเป็นอะไรเลย
ฮะ
ชอบร้องไห้
ไม่มี แต่นี่ไม่หันมองนะ
แม่ ซับซับซับ
อยากโตขึ้นแล้วเป็น เป็นได้แบบพี่ๆเขาอะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งแบบว่าได้มาอยู่ใน
แต่แม่สอนว่าอย่าเก่ง
ในการดูแลอย่าเก่ง ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ แต่การที่จะมาขอบคุณจริงๆก็คือฝากแฟนๆที่ดูรายการเรานะคะ ทุกยอดวิวนะคะ อย่าลืม Paris นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงของคุณพ่อนะคะ Spotify เปิดได้เลยฮิวโก้ขึ้นมาทุกอัลบั้ม
มาหมด
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพ่อเวนะคะ ก็ไปได้หมดไทเทนะคะ
ได้หมด
แล้วก็ธุรกิจของคุณแม่ไม่ว่าจะเป็นสภาพลิงนะคะ
ค่ะ
Land of Art
เขินนะเหมือนมันมีเขินเหมือนมีหลาย
ค่ะ Never say
แล้วก็
อย่าง
ค่ะ
Never Say Card เออ
โอ๊ย
ค่ะเออ
มันหลายอย่าง
ฝากรายการ
ค่ะ
ค่ะ
คาริด้วยนะคะ ติดตามเยอะๆนะคะ ลูกเขามีความตั้งใจและทำอะไรก็ตามสุด
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างให้นางด้วย
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe
นางคือลูก่
ใช
รักของพวกเราแล้วนางไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเป็นคน
ลูกค้าเข้าลูกค้าเข้าแม่ยังไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย
อ่ะลูกค้า ลูกค้าค่ะ
นี่ลูกค้าแรกนะเนี่ย
ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ
เออ ค่ะ
นางขายขายเต็มที่
ขายเต็มที่
อวยยศเต็มแบบว่าทุกอย่างซื้อเถอะค่ะนะคะ ไม่ฟรีแต่ก็ไม่แพงค่ะ
เอ
นี
เออ
อ
เออค่ะ
่
ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณแม่ ๆ ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ